สวัสดีครับ พบกับครูนิพนธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกเป็นเรื่องที่เราพูดกันมานาน และเราก็เริ่มจะเห็นผลกระทบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ การหลอมเหลวของน้ำแข็งขั้วโลกที่มากขึ้น ก็เป็นผลกระทบหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งในที่สุดแล้วก็จะทำให้ระดับน้ำทะเลของโลกสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนครับ นักเรียนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าน้ำแข็งหลอมเหลวได้เพราะได้รับความร้อน แล้วนักเรียนทราบไหมครับว่าขณะที่น้ำแข็งหลอมเหลว อุณหภูมิของน้ำแข็งเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ แล้วน้ำแข็งก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับ จะต้องใช้ปริมาณความร้อนเท่าไหร่ในการที่จะทำให้น้ำแข็งหลอมเหลวจนหมดครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำกิจกรรมสังเกตการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็ง เพื่อหาคำตอบนี้กันครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสสารกันก่อนนะครับ ข้อนี้นะครับจากแผนผังการเปลี่ยนสถานะ ให้นักเรียนเติมตัวอักษรที่ถูกต้องลงในช่องว่างให้ตรงกับข้อความต่อไปนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ ทำได้ไหมครับ เรามาดูเฉลยกันนิดนึงนะครับ การที่ของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เราเรียกว่าการหลอมเหลวครับ ส่วนการที่ของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊ส เราเรียกว่าการกลายเป็นไอ และการที่ของแข็งเปลี่ยนเป็นแก๊ส เราเรียกว่าการระเหิดครับ การที่แก๊สเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว เราเรียกว่าการควบแน่น และการที่ของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการแข็งตัว และสุดท้ายนะครับ การที่แก๊สเปลี่ยนเป็นของแข็ง เราเรียกว่าการระเหิดกลับครับ คราวนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนสถานะของน้ำแข็ง เนื่องจากความร้อนนะครับ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตอุณหภูมิขณะที่น้ำเปลี่ยนสถานะให้ดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยครับ
ใส่น้ำแข็งก้อนเล็กๆ ปริมาณ สองในสาม ของบีกเกอร์ แล้ววัดอุณหภูมิของน้ำแข็ง ให้ความร้อนแก่น้ำแข็งในบีกเกอร์ด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ ใช้แท่งแก้วคน คนน้ำแข็งตลอดเวลา วัดอุณหภูมิและสังเกตสถานะของสิ่งที่อยู่ในบีกเกอร์ทุกๆหนึ่งนาทีจนเดือด เมื่อเดือดแล้วยังคงให้ความร้อนต่อไปอีกสามนาที แล้วหยุดให้ความร้อน นำข้อมูลที่ได้ไปเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับเวลา
จากผลการทำกิจกรรม ถ้าเรานำข้อมูลอุณหภูมิทั้งหมดมาเขียนเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิของน้ำกับเวลา โดยให้แกน y หรือแกนตั้งเป็นอุณหภูมิ ส่วนแกน x หรือแกนนอนเป็นเวลานะครับ เราจะเห็นชัดเจนว่าเมื่อน้ำแข็งได้รับความร้อน ในช่วงแรกขณะที่น้ำแข็งหลอมเหลวเปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิจะคงที่ที่ประมาณ ศูนย์ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งนะครับ แต่พอน้ำแข็งหลอมเหลวหมด แล้วเรายังให้ความร้อนต่อไปอีกเรื่อยๆ อุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น จนเมื่อถึงจุดเดือดของน้ำที่ประมาณ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส น้ำก็จะเดือดกลายเป็นไอ ช่วงนี้อุณหภูมิของน้ำก็จะคงที่อีกครั้งหนึ่ง จากกิจกรรมทำให้เราสรุปได้ว่าขณะที่น้ำเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว และจากของเหลวเป็นแก๊ส อุณหภูมิของน้ำจะคงที่ครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราทำกิจกรรมโดยให้ไอน้ำสูญเสียความร้อนอย่างต่อเนื่อง ก็จะพบว่าเมื่อไอน้ำสูญเสียความร้อน จนอุณหภูมิลดลงมาอยู่ที่จุดควบแน่นของน้ำ ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ไอน้ำก็จะควบแน่นกลายเป็นน้ำจนหมดครับ แล้วเมื่อน้ำสูญเสียความร้อนออกมาเรื่อยๆ อุณหภูมิของน้ำก็จะค่อยๆลดลง จนเป็นศูนย์องศาเซลเซียส ซึ่งก็คือจุดเยือกแข็งของน้ำ น้ำก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง สังเกตนะครับว่าในช่วงที่ไอน้ำควบแน่นหรือน้ำแข็งตัวนี้ อุณหภูมิก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราศึกษาการเปลี่ยนสถานะของสารอื่นๆ ผลการศึกษาก็จะออกมาในทำนองเดียวกันกับการเปลี่ยนสถานะของน้ำนะครับ คือขณะที่สสารเปลี่ยนสถานะเมื่อได้รับหรือสูญเสียความร้อน อุณหภูมิของสสารจะคงที่ โดยที่สสารแต่ละชนิดจะมีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดแตกต่างกันไป ดังตัวอย่างในตารางนี้นะครับ นักเรียนสงสัยไหมครับ ว่าเพราะเหตุใดขณะที่สสารเปลี่ยนสถานะจึงมีอุณหภูมิคงที่ ทางทางที่สสารก็ได้รับความร้อนเข้าไป หรือสูญเสียความร้อนออกมาตลอดเวลาใช่ไหมครับ เรื่องนี้นะครับเราสามารถอธิบายได้โดยใช้แบบจำลองอนุภาคของสสารครับ เมื่อสสารเปลี่ยนสถานะ ความร้อนทั้งหมดที่สสารได้รับหรือสูญเสีย จะถูกใช้ไปในการเปลี่ยนสถานะนะครับทำให้อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลง โดยเมื่อของแข็งได้รับความร้อน ความร้อนทั้งหมดจะทำให้อนุภาคของของแข็งมีพลังงานเพิ่มขึ้น และสั่นมากขึ้นจนเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเดิม ทำให้อนุภาคอยู่ห่างกันมาก แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคลดลง สสารจึงเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวครับ ความร้อนที่สสารมวลหนึ่งหน่วยใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว เราจะเรียกว่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลว มีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัม หรือจูลต่อกิโลกรัมครับ โดยปริมาณความร้อนที่สสารรับเข้าไปเพื่อใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว จะเท่ากับปริมาณความร้อนที่สสารสูญเสียออกมาเมื่อสสารมีการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งนะครับ ในทำนองเดียวกัน เมื่อของเหลวได้รับความร้อน ความร้อนก็จะทำให้อนุภาคของของเหลวมีพลังงานเพิ่มขึ้น เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จนเคลื่อนที่ออกห่างจากกันมากขึ้น แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคลดลง ของเหลวจึงกลายเป็นไอครับ ความร้อนที่สสารมวลหนึ่งหน่วย ใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส เราจะเรียกว่าความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอครับ มีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัม หรือจูลต่อกิโลกรัม เช่นเดียวกันนะครับ ปริมาณความร้อนที่สสารรับเข้าไปเพื่อใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส ก็จะเท่ากับปริมาณความร้อนที่สสารสูญเสียออกมา เมื่อสสารมีการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลวครับ ความร้อนแฝงเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสาร สารแต่ละชนิดนะครับ จะมีค่าความร้อนแฝงที่แตกต่างกันไป ดังตารางนี้ครับ จากตารางนะครับ น้ำแข็งมีค่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวเท่ากับ แปดสิบ แคลอรี่ต่อกรัม นั่นก็หมายความว่าน้ำแข็ง หนึ่ง กรัม ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส ต้องการปริมาณความร้อน แปดสิบ แคลอรี่ ในการทำให้น้ำแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำจนหมดครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ เมื่อน้ำ หนึ่ง กรัม ที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส เปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็งจนหมด ก็จะต้องสูญเสียความร้อนปริมาณเท่ากันก็คือ แปดสิบ แคลอรี่ออกมาครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งจากตารางนะครับ ทองแดงมีค่าความร้อนแฝงของการหลอมเหลวเท่ากับ สามสิบสอง แคลอรี่ต่อกรัม นั่นก็หมายความว่าทองแดง หนึ่ง กรัม ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันแปดสิบสาม องศาเซลเซียส จะต้องการปริมาณความร้อน สามสิบสอง แคลอรี่ ในการเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวจนหมดครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงที่สสารมีการเปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เรามาทดสอบความเข้าใจจากข้อมูลในตารางกันนิดนึงนะครับ จากข้อมูล สารแต่ละชนิดเมื่อมีมวลเท่ากัน สารใดใช้ความร้อนในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวน้อยที่สุด และก็มากที่สุดตามลำดับครับ จากตารางนะครับ ออกซิเจนใช้ความร้อนเพียง สามจุดสาม แคลอรี่ต่อกรัม ในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว ส่วนแอมโมเนียนะครับ จะใช้ความร้อนถึง หนึ่งร้อยแปด แคลอรี่ต่อกรัม ในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวครับ จากข้อมูลนะครับ สารแต่ละชนิดเมื่อมีมวลเท่ากัน สารใดใช้ความร้อนในการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สน้อยที่สุด และก็มากที่สุดตามลำดับครับ สำหรับคำตอบของข้อนี้ เราต้องดูค่าความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอของสารแต่ละชนิดนะครับ ก็จะเห็นว่าไนโตรเจนนะครับ ใช้ความร้อน สี่สิบแปด แคลอรี่ต่อกรัม ในการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊ส ส่วนเหล็กนะครับ จะใช้ความร้อนถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ แคลอรี่ต่อกรัม ในการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สครับ ปริมาณความร้อนที่สสารใช้ในการเปลี่ยนสถานะ นอกจากจะขึ้นอยู่กับความร้อนแฝงซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสสารแล้วนะครับ ก็ยังขึ้นอยู่กับมวลของสสารอีกด้วย เราสามารถสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นได้จากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราครับ เช่น ถ้าเราวางน้ำแข็งสองก้อนที่มีอุณหภูมิเท่ากัน ไว้ในบริเวณเดียวกัน เราก็จะพบว่าน้ำแข็งก้อนเล็กจะหลอมเหลวเป็นน้ำหมดก่อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ นั่นก็หมายความว่าน้ำแข็งก้อนเล็กซึ่งมีมวลน้อยกว่า จะใช้ปริมาณความร้อนน้อยกว่าในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวครับ เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนในวันนี้ก่อนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เมื่อสสารได้รับหรือสูญเสียความร้อน สสารอาจมีการเปลี่ยนสถานะ โดยขณะที่สสารเปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิจะคงที่ครับ ข้อที่สอง เมื่อสสารได้รับหรือสูญเสียความร้อน การจัดเรียงอนุภาค แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค แล้วก็การเคลื่อนที่ของอนุภาคก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปครับ ข้อสาม ปริมาณความร้อนที่สสารได้รับหรือสูญเสีย เมื่อสสารมีการเปลี่ยนสถานะ จะขึ้นอยู่กับความร้อนแฝงของการเปลี่ยนสถานะ และก็มวลของสสารนั้นๆครับ วันนี้นะครับเราได้เห็นแล้วว่าถ้าเราศึกษาและก็สังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวอย่างละเอียด เราอาจจะได้ความรู้ใหม่เพิ่มเติมนะครับ เช่นวันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าขณะที่น้ำแข็งหลอมเหลว อุณหภูมิของน้ำแข็งจะคงที่ครับ ครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันว่าปริมาณความร้อนที่สสารใช้ในการเปลี่ยนสถานะ จะมีความสัมพันธ์อย่างไรกับความร้อนแฝง และก็มวลของสสารนั้นๆนะครับ เราก็จะมาลองคำนวณดูว่าน้ำแข็งก้อนนี้นะครับ จะต้องใช้ปริมาณความร้อนเท่าไหร่ในการหลอมเหลว และพบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ